บอนหูช้างด่างนะครับ โตเร็วมากเลยนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ฉากไก่บอนนะครับตอนนี้หนึ่งเดือนก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับ นี่คือใบล่างๆเนี่ยคือตอนแรกๆนะครับแล้วก็มา นี้นะครับ สวยมากเลยนะ หนึ่งเดือนแปดใบนะครับตอนนี้เหลืออยู่ห้าใบแล้วนะครับ ใบเล็กก็ปลดไปแล้วนะครับ สวยขนาดนี้จะไม่หลงไหลได้ยังไง ตอนนี้ความสูงของต้นก็อยู่ที่ประมาณ